ค่อยๆที่ขันช่วงนี้ เพราะว่ามัน
โอ้มาแล้วมาแล้วแม่นแท้ๆ
สิโดนโต มันสิโดนโตปูนะ
เอ้าพ่องัดขึ้นแล้วพี่
โอ้โหพี่เห็นบ่
เอา เอา เอาหนีบนกกดบาด
อู้ เอาบ่ซอยแล้วบ่ซอยละ
อย่าสิดอย่าสิดค่อยๆงาออกโอ้ยนั่นแหละมันคูบบ่หัว มึงนะมียังแน่น่ะ
โอ้ปูยังไงมากัดนกกดได้ปะ
ปูกัดนกกด
ดู
ปาดโถ นายพันหนูไปเฮ็ดหยังไงมึงเนี่ย
เอา
ฮะ
พาลูกๆหลานๆมาก้นปูปน
ก้นปูปน
เออปนกินเที่ยงนี่ละ
ตามที่สัญญากับพี่น้องไว้เมื่อวานนี่เห็นบ่พ่อ
แมน
ไป ก้นปูปนโอ้โหไปนอกบัดเนี่ย
ห้อย
ในห้อยบ่
แม่น
ในห้อยยังเนี่ย
ห้อยขังกระปู
โอ้ในห้อยขังกระปูเพิ่นไปไปลงทงครับมันอยากแดดแน่อยู่นะ บรรยากาศครับหลังจากไอ้เกี่ยวเข่าแล้ว ทงลงทาเลาะหากระปูถ้าไปก้นหนูซิงเป็นยังไงก็พ่อ ไปก้นหนูซิงเป็นยังไง
เอาก็สิก้นคือเก่าละ
เออ อันนี้กับก้นคือเก่าเตี้ย
ก้นคือเก่าตัวเนาะ
แนวอยู่แนวกินเนาะ
แนวกินของเฮาเนาะ
เดี๋ยวพาไปเบิ้ง ปูครับ เขาพ่อ รูปูแล้วนี่ ได้พ่อเป็นยังไง
นี่ดิ
พี่น้องเบิ้งกันนะ
รูเลย เนี่ย
อันนี้เป็นห้อยไม้อยู่บ่เนี่ยพ่อถือว่าไม้บ่
หอยไหมเนี่ย
ห้อยไม้ครับ
100% แล้วมีรูมีโตเลยเนี่ย
100% การันตีเลย
100% เลย จริงเลย
วายเขามาลุ้นกันครับกันว่า 100%เหรอ
นี่อีกหูนึงมีอีกหูนึงนี่เห็นปะ นี่
ฮะ
นี่อีกหูนึงดิ
ไอ้โอ้
นี่
เจ้าหูนี่นี่100%
100%
เอาเขามาลุ้นกันครับโอ้ยเอาเสียฟาร์มหนูมาขุดปูคักแน่เว้ย
นี่มันก็ วิธีการหาอยู่หากินของเฮาบ้านนอกเฮามันก็เป็นจังซี่ล่ะ
นี่คือสุดแล้วเตี้ย พี่น้องหลายคนมาโอ้ยกินหอนบรรยากาศเด้ว่าซั่นเลยเฮ็ดบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ห่วย
มีบ่ล่ะบัดนี้บอส ว่า 100% นะ
โอ้ยอยากเลิกเนี่ยอยู่ตัวเนี่ย
มา บ้านนี้
มาเสียมมาบอดบันเสียมเสียมเสียม
เสียมซอยดิคันเฮาบ่มีเสียมมันสิบ่ได้ ปู
เสียมกับไอ้โจก
เอาจกมันจก
ต้องคู่กันเนาะ โจกนี่คือเปิดทางก่อนติ
จกบุกอย่างเดียวมันสับมุน
ไหนพ่อ โอ้อยากเลิกแน่ตัวเนี่ยเนาะ
เออ ซ้ำนี่ละมันพอดีเนี่ย
เนี่ย
เป็นเรื่องปกติของ
ปูติ
ปูน่ะ
คันเลิกไปก็นี่นี่แม่นปูอยู่บ่พ่อบัดโอ้แม่นนี่เดีย นี่ โอ้ ปูนาแท้ตัวน่ะ นี่ โอ้ 100% นี่เหลียเนาะ
เอามาใส่ มาใส่
เออ พี่ พ่อ
ทางนี้ ทางนี้ตัว จังบอกนี่ ปึ๊บ บ่
มาครับ เฮามาลุ้น
อีกฮูหนึ่ง
กันอีกฮูหนึ่ง เดี๋ยวไปป่นสู่พี่น้องได้เบิ่งซะเด้อนะ
มาถือเสียมดิเนี่ย
ยามมันเป็นนายพรานติ พรานบอสบ่เนี่ยบอส
แม่น
ว้าย แต่ฮูนี่พ่อการันตีว่า 100% ติ
ร้อย
เออ เอา
บ่คือเมื่อวานนี้ดิ
ว่าดีอยากลุยแน่ติ
เมื่อวานนี้ลุยหลาย
เอา นี่ครับ คนต่อ คนต่อ
เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราหาอยู่หากิน เนาะ เอาบอส เบิ่งดูบัดเนี่ยบอส
งูคือใหญ่แท้เหรอพ่อ
เอาบอสจกเอาบัดเนี่ย
เอาบอส เอาเสียม
เอาเลย นี่ ปูเนี่ยอยู่เนี่ย นั่นละ
เห็นแล้วบ่
เห็นบ่
แม่นดีว่ะ
แม่น แม่นแล้วบ่บอส
แม่น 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 แม่น
ห่วย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ว้าว ของแท้ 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 เออ ไป ไปกันต่อครับ
หาต่ออีก
หาต่อหรือหาปูเดี๋ยวนี้พ่อ
หาปู
โอ้ โอ้ย กวนปูอยู่ขวดขวดนี่หาต่ออยู่ติ
โอ้ หาต่อมันปูละ
เออ มา พ้ออีกละ อีกรูหนึ่ง
อีกหนึ่งรู นี่เด้อ
ดินซ้ำนี่นี่บ่ถือว่าแก่นปานใดเนาะพ่อเนาะ
พอดีอยู่
พอดีอยู่ พอดี
ทรายเด้
ดินทราย
มันเป็นดินทาม คันดินทามนี่มันจะ
ยากอยู่ติ ก็บ่ได้อยู่เลิกเป็นไฮ่เนาะพ่อเนาะ ใส่แล้วบัด
มา พ่อเอาเสียมขุดมาเนี่ย
อ่ะ พาพี่น้องเบิ่งแบบยาวๆเลยครับทีมนี้
ค่อยๆ ดิคันช่วงนี้ เพราะว่ามันสิโดนโต
แม่นแท้
มันสิโดนโตปูนะ
โอ้ พ่องัดขึ้นแล้วเพีย
โอ้โหพี่
เอา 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 หนีบนกกดบาด
เอาบ่ซอยแล้ว บ่ซอยแล้ว
อย่าสิด อย่าสิด ค่อยๆ งาออก โอ้ย นั่นแหละมันคูบบ่หัว มึงนะมีเงียงแน่น่ะ
โอ้ ปูยังไงมันกัดนกกดได้ปะ
ปูกัดนกกด
ดู
เป็นไงบอส บอส ปูกัดนกกด
เป็น
อ่ะ พ้ออีกแล้วครับ
นี่ ปึ๊บ นั่นน่ะ
นี่ มันเป็นดินทรายครับหน้าทงนะ
มาจับให้หน่อย
ดินทรายเลยขุดง่าย คนขุดไม่พูดคนพูดไม่ขุดตัวเนี่ยเนาะพ่อ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติของเฮาดอกตอนเช้ามาเฮาก็มาหากินแบบนี้ล่ะ นอนนาเด้เฮาก็สิไปไสไปไหนเฮา สมัยนั้นมันบ่มีรถ
ผักปลูกหญ้าไว้พร้อมติ โอ้ยแฮงดีปานนี้บ่เป็นดาวเมียแท้บ่เหรอพ่อ ฮะ
ไปจังได๋ล่ะ
แต่อยู่ได้บ่ล่ะพ่อสิติ
ได้อยู่ได้บ่
นี่นกกด
ฮอดแล้วนี่นกกด
เอ๊ะนกกด ฮอดแล้วหั่นน่ะ
ฮอดแล้วนกกดจก นกกดมาจกอีก
มันกัดเลยนี่
ลองมึงดูย่านแล้วบ่
นั่นตัวหนีบเบิ่งหนึงเด้อหนีบนกกดเด้
จำเลยดิ
ย่านฮอดปู มาเอาเสียมไหมพ่อ
น้องเบิ่งครับ
ค่อยจำเลยดิคือพูดกัดอ่ะ
จับถอยออกไป
จำเลยโอ้นกกดย่านเลย
โอ้ตัวนี้ตัวผมใหญ่พี่น้อง
เบิ่งเด้อ
พูดดอก
นี่นี่นี่
นี่มันอยู่แบบนี้เลยครับ
ตัวนี้
โอ้ย
ตัวนี้
เปิดเปิดเปิด
ลองทายไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้หรือตัวแม่เนี่ยพ่อแบบนี้
นะ
นะเบิ่งจังไดปูแม่เนี่ยเอา
นี่ต่างกันปะ
ตัวนี้
ตัวเมีย
ตัวเมีย ถ้าตัวผู้จะมีกล้ามที่ใหญ่ข้างหนึงแม่นบ่พ่อ
แม่น
ปาดอ่ะบาดนี่ สุด
สับแล้วเขาก้นฟรีดิ
เดี๋ยว
ปูเพชรปูนี่
โอสิจ้า
โอ้ยไปใส่เลยเหรอพ่อ
โอ้ยนี่บ่
สุดตั้งโดนเตี้ย
โอ้ย
เอานั่นแหละครับเดี๋ยวประมาณ2 ทุ่มเขาจะมาปนแบบเคียงเคียงให้พี่น้องได้เบิ่งนะพ่อเนาะ
ครับผม
2 ทุ่มเดี๋ยวรอติดตามครับอู้ ใครแน่อยู่มั้ยเนี่ย
มันน้อยปูมันน้อย
อันใดก็บัด
ปูมันน้อย
แล้วอยากฮ้อนแน่อยู่หั่นนะเออเดี๋ยวประมาณ2 ทุ่มเจอกันที่เก่าครับ